ครับสำหรับ ท่านที่
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องแม่บังอรนะครับมาตั้งแต่ปี
ลูกครึ่งนะฮะจะเป็น
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยนะฮะ
ครึ่งจีนครึ่งไทยนะครับ บ่งบอกได้เลยว่าดนตรีเสียงมันเก่ามากนะฮะ แสสี
ก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
เป็นตายพี่ก็ยังรัก
ก็มีเครื่องมีไข่
ทั้งหลายที่เฮียลายเจอเจอ
เจียวสับ อันนี้เป็นหมึกนะครับ
ด้วยเลิกเลิกเข้ากับเธอ
หมึกแล้วก็เป็นกุ้งแห้ง
คนเดียว หากแม้งไรน้องมาเคียงคู่
ก็กุ้ง
จะพาไปดูหนังไทยทุกรอบเชียวชิวอีกชิวอีพี่จะพาน้องเที่ยวจะไปไหว้เจ้าเจียวที่เมืองชลบุรี วางกีเพลงร้องเพลงให้เจ้าฟัง
นะฮะน้องกำลังเจียวไข่อยู่
เสร็จจากลูหนังไปบางแสนลิงแรงสุขมี ลูพระจันทร์ตกน้ำตกเมื่อยามราตรี น้องกับพี่คุยกันที่บงหาดทรายแส่ซีไอ้ลือเจ็กนั่ง หนึ่งใจพี่บังเปล่าสาวไทยหากแม่งไล่เจ้ามาเป็นคู่หวังใจเฮียจะพาลือไปไปเจียผักบุ้งไฟแรง เย้ ฟังดนตรีมันจะดูเก่ามากนะครับก็ให้เข้าบรรยากาศกับการย้อนยุคกันแล้วกัน เขาบอกว่าเอาเพลงเก่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครับ แส่สี ลือเจ็กนัง
นกกระทาทอด
เป็นตายพี่ก็ยังรักเธอ
หมักด้วยเครื่องเทศสมุนไพรต้นตำรับ
หากมวยทั้งหลายที่เฮียลายเจอเจอ
จากหาดใหญ่รสชาติเหมือนไก่ป่า
อย่าไปกลวยเลิกเลิกเข้ากับเธอคนเดียว หากแม่งไรต้องมาเคียงคู่
อ่า
จะพาไปดูหนังไทยทุกรอบเชียวชีวิตชีวิตพี่จะพาน้องเที่ยวจะไปไหว้เจ้าเจียวที่เมืองชลบุรี
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียว ก็ปู ครับ โอ้
วางกินเล่น ร้องเพลงให้เจ้าฟังดำเนินจาก เสร็จ จากลูหนัง ไปบางแสนเล่งแรงสุข
เนี่ยเนื้อปู
ดูพระจันทร์ตกน้ำตกเมื่อยาม
เป็นเนื้อปูล้วนๆเลย
น้องกับพี่คุยกันที่บงหาดทรายแส่สีไอ้ลือเจ็กนัง เห็นใจพี่บังเปล่าสาวไทยหากแม่งไล่เจ้ามาเป็นคู่ ขวัญใจเฮียจะพาลือไปไปเที่ยวหาโคงบางแสน สังเกตดูได้ว่าดนตรีมันโอ้โห อย่างที่อาจารย์เอกเขาก็บอกว่าเป็นเด็กเก่า
แคบหมูน้ำพริกน้ำพริกหนุ่ม
นะฮะ เก่าจริงๆครับนะฮะดินแดน
นะครับ
ว่าชลบุรีนะฮะที่บางแสนแห่งนี้ก็ทำให้มีเพลงแสนซี่หรือเจ็กนังนะครับ
พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะกว่านี้อีกอะ
ก็ แฟนเพลงของพ่อผมซึ่งเป็นชาวนะฮะครึ่งจีนครึ่งไทยเนี่ยเยอะแยะมากนะฮะ เดินหลายคนถามว่าทำไมพ่อผม ดูเหมือนไม่ใช่คนจีนทำไมภาษาจีนได้ท่านเป็นครูครับครูสอนภาษาจีนในโรงเรียนจีน สมัยเด็ก
ทองเหลืองโบราณเนี่ย
นะครับก็มาสอนภาษา
ทองเหลืองโบราณ
ท่านเป็นครูในโรงเรียนจีนสอนภาษาไทยนะครับ ที่สำคัญในการที่เขียนเพลงไทยออกมาถูกใจฝรั่งมากเยอะต่อไปนี้ขอเพลงมรดกโบราณนะครับขอร้องเพลงที่พ่อผมก่อนแล้วกันนะครับงานเพลงอีกเพลงหนึ่งซึ่ง คนรักกันนะครับก็มักจะ ชวนกันมามาจาก มาดูกันนะครับเพลงนี้ย้อนยุคย้อนอดีตไปเมื่อประมาณสักสี่ถึงห้าสิบปีก่อนเชิญครับ แสนที่จะเปิดใจไหลฟังเพลงห้วยขับหัวหน้าลือตาว่าอาที่เจ็ดหน้าเฮีย